โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สาม คืนวันอังคารที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีโอลิมปิกมาร์เซยพบสปอร์ติ้งลิสบอน บาเยิร์นมิวนิกพบวิกตอเรียเพลเซน เวลา สองนาฬิกา ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตพบท็อตแนมฮอตสเปอร์ อินเตอร์มิลานพบบาร์เซโลนา คลับบรูซพบแอตเลติโกมาดริด เอฟซีปอร์โตพบไบเออร์เลเวอร์คูเซน อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมพบนาโปลี และลิเวอร์พูลพบกลาสโกเรนเจอร์ คืนวันพุธที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที แอร์เบไลป์ซิกพบเซลติก เรดบูลซาบวกพบดินาโมซาเกร็บ เวลา สองนาฬิกา เบนฟิก้าพบปารีสแซงต์แชร์กแมง ยูเวนตุสพบมาคาบี้ไฮฟา เซบียาพบโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ แมนเชสเตอร์ซิตี้พบโคเปนเฮเกน เรอัลมาดริดพบชัคเตอร์โดเนต และเชลซีพบเอซีมิลาน